They are rage, brutal, without mercy. But you will be worse. Rip and tear until it is done.
เอ้ามาถึงโดนล็อกเลยอะไรวะเนี่ย โอ้ยมาแล้วมาแล้วแล้ว <coughs> ไอ้เจ็บคอ เอาเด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 โคตรเท่อะลุงนี่เราเป็น Slayer นะฮะวันนี้ชุบ ชักปืนขึ้นมาไอ้น้องปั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 งเออ เรียบร้อยโอเค มีเหรอ มาดิ โอเคฮะทีมงาน Professor ภูมิใจเสนอ Doom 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 นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Doom ใน part ที่1นะฮะไป let's go เราเป็น Slayer นะฮะเมื่อก่อนผมก็เคยเล่นเกม Doom แหละแต่เอาอย่าเป็นว่าเชิงเล่นแล้วกันเอาเป็นเชิงว่านั่งดูพ่อเล่นแล้วกันตอนนั้นเป็นเด็กขี้กลัวขี้ตัวนะฮะเด็กกระโปงอะกลัวผีกลัวซอมบี้พวก horror ทั้งหลายก็เลยนะให้พ่อเล่นให้ดูนะฮะจนวันนี้โตเป็นวัวเป็นควายแล้วขอลองเล่นเองมั่งนะฮะวันนี้ไป
We have to contain this.
โอลิเวียเพอร์ซี่นะฮะ เจ๊เป็นใครผมก็ไม่รู้หรอกผมจะไปหาเจ๊เอง เฮ้ยชุดใช่ไงกด E เพื่อใช้ขอยืมหน่อยอุ้ยจะตกใจหมด ด้วยความที่เรากลัวนะฮะแม่งเอ้ยได้เล่นเกมที่ตัวเองกลัวเมื่อ10 ปีที่แล้ว มา ใส่ชุดกันเลยเรารับบทเป็น Slayer นะฮะชายผู้ไม่พูดแม่งไม่พูดหาอะไรเลยแม้แต่ภาคเดียวตั้งแต่ภาคหนึ่งยันภาคหาเนี่ยไม่พูดเลยนะฮะตะลุงนี่พูดมั้งแต่พูดน้อยอ่ะ นะฮะไป let's go เปิดหน้าต่าง status report ติ๊งติ๊งติ๊ง integrity scan scan incomplete project error in the available โอ้โหขาดการเชื่อมต่อหมดเลย at origin available นะฮะ offline no signal ที่นี่ไม่มีสัญญาณ ติ๊ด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 
Cannot determine the cause of the demonic invasion until the Resop satellite is brought back online.
เราต้องทำให้ระบบ signal ที่3หรือว่าตัวส่งสัญญาณอันที่3กลับมาออนไลน์นะฮะ
Welcome. I'm Dr.
ใครเนี่ย
Samuel Hayden.
ดร. ซามูเอล
I'm the head of this facility. I think we can work together and resolve this problem in a way that benefits us both.
เป็นหัวหน้าของที่นี่เหรอ เออใจเย็นลุงใจเย็นอีเพิ่มพังทิ้งแม่งเลย ไปลุยอุ้ยอะไรเนี่ยชาร์จได้ด้วยทำอะไรได้วะชาร์จเต็ม อ๋อเป็นยิงอุ้ย เสียงอะไร เจ้าเอ๋อะไรอะไร อะไรอะ กด F เพื่อ glory kill ก็คือหักคออุ้ยโหโคตรเท่ โอ้โหจ๋อจ๋อ หมา เตะละต่อย ตุ๊บต่อยต่อย แหมโคตรมันไปไงต่อเฮ้ยคืออะไรอ่ะ อ๋อเลือดไปเอ้าเปิดอะไรแป๊บๆ <gasps> มาแล้วปืนในตำนานSlayer นะฮะใช้ shotgun ตั้งแต่ภาค Doom ตั้งแต่ Doom 10 ปีที่แล้วแม่งก็ใช้อยู่ปืนเดียวลูกซองดีสุดแล้ว shotgun นะฮะ กด Q เพื่อเปลี่ยนอาวุธอ๋อกด E เพื่อยก กล้ามปูสู้เขาลูก ตัวอะไรอ่ะ โอ้ยแสบหูไอ้ห่าหูจะแตก เฮ้อ แสบ
Demonic presence at unsafe levels.
หูรู้ไหม เฮ้
Lockdown in effect.
เอ้า อะไรอะล็อกดาวน์เฉยเลยเฮ้ยมันคืออะไรอะเฮ้ยบูชาอะไรกันอะ บูชาอะไรกันบูชาอะไรกันบูชาอะไรกัน บูชาอะไรกันฮะชูบะชาบูชูบะชาบูชาบู คืออะไรวะเฮ้ย คืออะไรอะกด E เพื่อบีบหัวใจเหรอนี่ไง โอ้ยกรีดกรีดโอ้ยกรีดร้องโอ้ยกรีดร้องโอ้ยโมโหโมโหอ่ะฮะเตะตีบ อุ้ยพ่นไฟพ่นไฟ เหยียบเข้าให้ มาเปลี่ยนแนวบ้างเล่นเนื้อเรื่องมาเยอะมาเล่นแนวแบบบู๊แหลกแหกค่ายเลือดสัตว์ปาดเปลือกมั้ง
Demonic presence at unsafe levels.
ฮะ ฮะ ฮะ
Lockdown in effect.
ฮะ โอ้ย เจ็บ เจ็บนะรู้ไหมคนดีเจ็บนะมันเจ็บนะ มานี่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 ไปไหนแล้วมา เหยียบสักทีดิฮะฮะฮะอีกคนหนึ่งเหรอฮะ ไหนไหนใครเอาอีก เล้าหรือเหรอฮะ ฮะ เล้าหรือเหรอ ไหนไหน เอาไป เฮ้ย ตกใจ หมดยัง ฮึฮึฮึเจ็บนะรู้ เจ็บนะรู้ไหมเจ็บนะรู้ป่ะอุ้ยกระสุนหมดไอ้นิดไอ้นิดไอ้นิดลูกซองอ่ะโอ้ยเจอกระสุนแล้ว
Demonic presence eliminated. Lockdown disengaged.
มันทำไมยังล็อกดาวน์โอ้ยแป๊บนึงอะไรเนี่ยนะมีปะโอ้โหโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ทางนี้ไปได้ปะไปไม่ได้ ทางไหนอ่ะนี่เหรอ ว้าวกระสุน ไงเจ๊
He cannot be allowed to leave this place.
นำทางเลย
He would ruin everything.
ใครก็ไม่รู้นะฮะ ไปกด E เพื่อขึ้นลิฟต์โอ้โหมือลุงใหญ่มากนี่ weight training วันละกิโลเนี่ย
I'm willing to take full responsibility for the horrible events of the last 24 hours, but you must understand.
มืออย่างใหญ่อะ
Our interest in their world was purely for the betterment of mankind. Everything has clearly gotten out of hand now, yes.
อย่าลุกขึ้น มานะต่อยนะ ลุกขึ้นมาต่อยนะ
But it was worth the risk,
นี่ลุงหักกระดูกด้วยโอ้โห
I assure you.
Slayer นะอุ้ย ทีมงาน Professor ภูมิใจเสนอ Presented by ID ดู นะครับผมแหมเงยลิ้นรัวเลย โอเคนะขอต้อนรับสู่เกม Doom นะครับผมทีมงาน Professor ภูมิใจเสนอและพร้อมลุยณบัดนี้ ไป ไปเก้าไม่รอแล้ว สูงจัง โดดไปขาจะหักไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย กด Tab คืออะไรอะ auto map อ๋อมันจะโหลด map ให้เรา auto เสือกไม่มีสัญญาณอีก ไปทางไหนอะแต่ขออนุญาตนะขออนุญาตดื้อนะ โอ้โอ้ FPS ตกเป็นไรอะ ไม่มีอะไรให้ดื้อหน่อยเหรอโห ไป เฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้อะไรให้กด Brief History ไม่อ่านยาวขี้เกียจ โอ้ยหูจะแตกโอ้ยโดดเป็นจิงโจ้เลยอะนาย สวัสดีเด็กๆ พร้อมรื่นเริงบันเทิงกันหรือยัง โอ้ยขากูจะหักอันนี้คืออะไรอะ ว้าวเอ้ย มาดิ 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 เออ เออ โอ้ยนอกเบา นอกเบา เอาไหมอะฮะฮะฮะตายยากจังวะฮะหักคอต่อยหน้าฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ ไหนวะ นี่เหรอ หืม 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 หืมหืม เตะต่อย ไหนมานี่หมา โอ้ยคำรามโอ้โหจะแตกอยู่ไหนเนี่ย เฮ้อ เฮ้อ หักขาบีบหน้าตายโอ้โหขาหักอุ้ยตายตกใจหมดเฮ้อเฮ้อเฮ้อเอาอีกไหม นี่คืออะไรอะ challenge เหรอ ไม่ใช่มันคืออะไรวะ แท่นบูชายัญหรือไงโอ้ย นึกว่าหมดแล้วนึกว่าหมดแล้ว ทางนี้เหรอ รอดมาได้อย่างไร ฮะอนาคิน น่าจะหมดแล้วมั้ง ไหนวะกรีดอยู่ไหนอะอ้าว นี่ไง ตรงนี้เหรอ หลงฝูงเหรอน้องบ้าว โอเคเงียบละ เฮ้ยที่นี่ที่ไหนมีอะไรให้เก็บเปล่า ไม่มี รอยติดคือ ไปลุยภารกิจต่อนะฮะนอกลู่นอกทางมาเยอะแล้ว เฮ้ยกระสุนกระสุนชกุล ทางนี้เสร็จเอาไอหาเอ้ยไม่กุญแจเอามีให้ไปทางนี้ Explore environment for secure area they capture ก็คือให้เราหา weapon upgrade โอเคเฮ้ยใครอะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เจอแล้ว เขาเจอแล้วตัวเอง เอา สวัสดีรูปหล่อขอนะ อย่าโดดขึ้นมาเชียว แท่งคิ้วบนนี้มีอะไรอ่ะ อุ๊ย อุ๊ยน่ารักนอน ตุ๊กตาหน้ารถ นอนเกมนี้มีนอนด้วยเปิด SSC9 ดิ อะไรเนี่ย ระเบิดมือกดอะไรใช้วะกดดู tutorial ดิ มันเป็นระเบิดมือกดเมาส์กลางเพื่อใช้ F2 F1 คืออะไรไม่รู้เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อกดผิดอ่ะ อู้แรงโคตรเตะ ไหนเสียงอะไรวะ นี่คืออะไรอ่ะ มีอะไรให้เล่นแถวนี้ปะ ไม่มีเลยก็คือเราต้องไปข้างหน้าอย่างเดียว สิทธิ์นะ ฮะ ฮะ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  ฮะ ฮะต่อยหนึ่งและต่อยสอง บึ้มเนื้อเยอะแยะพี่ชอบ พี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบหนึ่งสองและสาม หนึ่งตัวสองเตะ เอาอีกไหม อีกคนหนึ่งไหมฮะ ฮะ ฮะฮะกระสุนหมดอะชิบหายละ นายมี shotgun ไหม <laughs> สุนหมดเอ้ยอะไรอะ นายเราสุนหมดอะมีอะไรให้เราไหม เฮ้ยทางนี้คิดเฮ้ยนี่ไปไหนอะ โอ้ขาหัก ขอยัดดื้อนะแป๊บหนึ่งขอยัดดื้อ ไม่ใช่อะไรหรอกกระสุนหมด นี่แหละปัญหาโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไม่ใช่ นี่เป็น energy โอ้ยสุนหมดมีสุนไหม โอ้ย บอกว่าสุนหมดไงไม่ว่างเล่น เป็นปืน shotgun ที่ไม่ต้อง reload นะฮะโอ้ย เพราะมัน reload ให้ auto เหมือนไม่มีรูให้ reload ไหลโอ้ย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 เจ็บเจ็บอ้าวได้กระสุนพอดีเลย ให้ไปข้างบนเหรอไปไงล่ะทีเนี้ย หาทางขึ้นก่อนแล้วกันนี่ปะ โดดโดดโดดเฮ้ยนั่นอะไรอะ ทางไปไหนวะนะ อ่ะทางนี้เหรอ เออใช่ โอ้แป๊บนึงนะขอยัดดื้อเลย ขอยัดเลย โอ้โหเสบียงอะ กระสุนเอ้าเต็ม20ขอบใจได้เชียวอะไรอะ ได้ environment นะฮะหรือข่าวสารข้อมูลนั่นเองไปครบละทีนี้ก็ ปีนขึ้นไปทางเดิม โอ้โอ้ตกใจตู้อะไรอะ อัปเกรด explosive shot คืออะไรอะ ยิง ตูมไอเนี่ย Charged Burst คืออะไรวะ อ๋อ ชาร์จ3นัด นี่เลย Explosive Shot นี่เลย ขอนะ ขอบใจน้อง ต่อยออกไป ขอ นั่นแหละ thank you โอ้ยอยากได้กระสุนเพิ่มจังเลย กระสุนน้อยไม่พอเล่น ไม่พอเล่น แต่ ถีบแม่งเลย เฮ้ยเจ็บ เจ็บนะเว้ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อน้องบ้าวผีบ้าวเจ็บ เฮ้อ เฮ้อ อืมอืม อีกไหม เจ้า มาไอ้ ไปคนนึงอะโอ๊ย เอ้าไปไหนแล้ววะเอ้าตายเลยเหรอ เฮ้ออยากลองอะคืออะไรวะ อ๋อระเบิด เอ้ามี cooldown อีก ขึ้นยังไงอะ นี่ไงนี่ไงทางขึ้น เฮ้ยเฮ้ย energy energy เอ้ยเลือดเลือด มาดิมาดิมาดิโอ้ยเฮ้ย ยิงแม่งเหนื่อยเหลือเกินมีอะไรในนี้มั่ง อุตส่าห์วน ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ยเอ็ง warp เป็นไงวะฮะวิ่งไวจังอะมานี่ดิ มานี่อนาคินมานี่มานี่มานี่ โอเคไปต่อ อุ๊ยกระสุน ไหนเอ่ยฮัลโหลฮัลโหล ไอเด็กดื้อไอเห็นร่องไม่ได้ในนี้มีอะไรมั่ง เฮ้ยเกือบ ต่อยไปดิ อุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้โหเต็มหน้า หืมหืมหืม หืม ฮะอีกมาหักแขนเสียบหน้าตายไปซะ ฮะฮะ ที่นี่ที่ไหน เอ้าไม่มีหาอะไรเลยแล้วให้เข้ามาใหม่เนี่ย โอ้ไม่มีอะไรเลยแล้วเข้ามาทำอะไรวะ เฮ้ยบนนั้นบนนั้น เฮ้ย ไออยากขึ้นข้างบนโอ้ยใครยิงวะ หืมหืม ขอเวลาแป๊บนึง เฮ้ยจะขึ้นไปเอาเกราะขึ้นไปยังไงอะ ไม่ไปก็ได้ มาดิมาดิ เออ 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 ต่อยล็อกแขนแล้วต่อยต่อยเข้าไป ดุดันไม่เกรงใจใครนี่ไงมาดิ เอ้ย ต่อยหน้าไป ฮะฮะมันดีว่ะ โอ้ย หืม ขอดื้อนะขออนุญาตดื้อเลย โดดโดดขึ้นไป โอ้โหโอ้โหเยอะจังอะเยอะจังอะ เยอะจังอะฮะ เอ้า area lockdown เอ้า ต้องเคลียร์ให้หมดเหรออุ้ยถังแดงไม่เอา ฟังเสียงก่อน อุ้ยตกใจหมด อ้ายหล่น ขึ้นไปยังไงวะหาทางขึ้นก่อน นี่แหละทางขึ้น เอ้าไหนวะทางขึ้น เอ้าเขาเล่นอะไรกันข้างบนวะนะไอเราก็หาทางขึ้นไม่เจอ รอแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นไปหาไอ้หนู อุ้ย โอเค checkpoint reach area clear ทางเดียวกันปะ อ๋อทางเดียวกัน มีอะไรให้ผมไหมกระสุนจะหมดไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ยไม่มีกระสุนเลยเหรอเฮ้ยถามจริง โอ้บันเทิงละ ที่ไหนเนี่ย
Welcome to the UAC.
เออ welcome เออ
Now 221 accident-free days.
ไม่ฟังแล้วไปแล้ว เอ้า จบ mission แล้วเหรอโอเคฮะก็จบไปแล้วกับ part ที่1ไอ้ห่าจบงงๆโอเคฮะแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ